เสียงกระซิบจากป่าไผ่ ตอน ชีวิตต้องช้าแค่ไหน ถึงจะไม่พลาดสิ่งสำคัญ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากป่าไผ่ Podcast ที่ไม่ได้เร่งคุณให้สำเร็จ แต่ขอเป็นเพื่อนใจที่เดินไปด้วยกัน ในจังหวะที่คุณไหว คืนนี้ เอ มาพร้อมคำถามง่ายๆ แต่ลึกมากครับ เราต้องช้าแค่ไหน ถึงจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิต ก่อนอื่นเลย ผมขอสารภาพครับ ผมเคยเดินเร็วมากในห้าง แล้วลืมว่าแฟนผมเนี่ยเป็นคนตัวเล็ก ขาสั้น หันกลับไปอีกที คนหายครับ <laughs> โดนสายตาจิกแบบอ่อนโยนไปหนึ่งดอกเลย แต่สิ่งที่ผมเรียนรู้ในวันนั้นคือ บางครั้งการรีบไปข้างหน้า ทำให้เราทิ้งคนสำคัญไว้ข้างหลังโดยไม่รู้ตัว เราอยู่ในยุคที่อะไรอะไรก็ต้องเร็ว เร็วกว่าเน็ตมือถือ ก็คือคนในโซเชียล เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จเร็ว เราก็เริ่มถามตัวเอง หรือเราช้าไป แต่ความจริงคือ เร็ว เท่ากับไปถึงเร็ว แต่ช้าเท่ากับเห็นระหว่างทาง เราแค่เลือกว่าเรากำลังแข่งหรือใช้ชีวิตครับ เรื่องเล่าจากปรัชญาจีน งานที่ทำช้าอย่างประณีต ย่อมออกมาละเอียดงดงาม ช่างฝีมือคนหนึ่ง เคยใช้เวลา3 ปี แกะสลักไม้ชิ้นเดียว จนกลายเป็นงานศิลปะที่ไม่มีใครกล้าประมูล เพราะเขาไม่ได้แข่งกับเวลา แต่เขาทำเพราะใจเขาอยู่ตรงนั้น ข้อคิดร่วมสมัยสำหรับโลกที่หมุนเร็ว 1. ช้าคือการรู้ตัว ลองนั่งกินข้าวแบบไม่เล่นมือถือดูสักมื้อ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงในหัวว่า เออ ข้าวเช้าวันนี้อร่อยดีแฮะ นั่นแหละคือความสุขที่มักหายไปตอนเร่งรีบ 2. ช้า คือการเลือกอย่างมีสติ เวลาใครส่งข้อความมาปุ๊บ เรามักจะตอบทันที แต่บางครั้งคำตอบที่ดีที่สุดคือการอ่านแล้วพักไว้ แล้วค่อยตอบด้วยใจที่นิ่ง 3. ช้า คือการรักษาสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ สุขภาพ หรือหัวใจของเรา มันล้วนต้องการเวลามากกว่าวิธีลัด ต่อไปคือกำลังใจจากเอ แบบผู้ชายสายคิดเยอะนะครับ คืนนี้ผมอยากบอกทุกคนว่า ถ้าคุณยังไม่สำเร็จตอนนี้ ไม่ได้แปลว่าคุณแพ้นะครับ แต่อาจแปลว่า คุณกำลังเดินช้าด้วยความเข้าใจมากกว่าการวิ่งไปชนความสำเร็จที่กลวงเปล่า ช้าไม่ใช่คำด่า แต่คือจังหวะชีวิตที่คุณเลือกเอง สุดท้ายนี้ ผมอยากฝากประโยคนึงจากป่าไผ่คืนนี้ ไว้ว่า เร็วให้ทันคนอื่น คือชีวิตที่เร่ง แต่ช้าให้ทันตัวเอง คือชีวิตที่ลึก คืนนี้ขอให้คุณหลับไปกับจังหวะที่ใช่ ในแบบของคุณ ช้าเท่าที่ต้องการ และอบอุ่นเท่าที่ใจอยากได้รับครับ ราตรีสวัสดิ์จากป่าไผ่ แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ